อันดับที่ 4 ปราสาทนอยชวานสไตน์ Neuschwanstein Castle แรงบันดาลใจจากเทพนิยายและความเพี้ยน แม้จะดูเหมือนปราสาทในเทพนิยายของดิสนีย์ แต่ปราสาทนอยชวานสไตน์ในบาวาเรีย สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 โดยกษัตริย์ลุดวิกที่ 2 แห่งบาวาเรีย ผู้ซึ่งถูกมองว่าเป็นกษัตริย์บ้า เพราะความหมกมุ่นกับโลกแห่งเทพนิยายและความฝัน เขาใช้เงินจำนวนมหาศาลในการสร้างปราสาทนี้ และปราสาทอื่น ๆ อีกหลายแห่ง จนราชสำนักไม่พอใจ และประกาศให้เขาไม่เหมาะสมกับการเป็นผู้ปกครอง ความแปลกของปราสาทนี้คือความงดงามที่เหนือจริง ซึ่งตัดกับชีวิตที่โดดเดี่ยว และจุดจบอันลึกลับของกษัตริย์ผู้สร้างทำให้เป็นเรื่องที่น่าทึ่งและชวนให้สงสัยในความลุ่มหลงของมนุษย์
หากใครรับชมมาจนถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่อง YouTube อยู่กับใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าต่อไป สวัสดีครับ